เอาจวงได้คือว่าอิ่มแล้ว
ไปบ้า
ซินซิน
ใส่ซองจักบาท
บัดฉันไปตักไข่พะโล้มาบัดคือว่าโอ้ยยังไม่อิ่มอะ
ซิมซิม
เจตักค่ะมันเจ้าตัก มีนี่ว่ากูเดาไปเนาะ
พะโล้ครับ
ใส่ซองยังคะ
กินพะโล้กับขนมจีน
ใส่ซองยังคะ
พี่โต้งใส่ราคาสามพัน
ใส่ซองสามพัน
สามพันโอเคค่ะ
กิน
เอ้าทำไมเห็นหกสิบบาทหยิบแบงค์ผิดไหม เมื่อกี้เปิดออกพี่โต้งหยิบแบงค์ผิดไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมันเป็นหกสิบบาทนะพี่
คันเฮาเฮาบ่มีใส่ซองเฮาไปล้างถ้วยให้เพิ่นก็ได้เนาะ
ใส่แล้วค่ะ
จวงอะบ่มีโคสุกแล้วลองสอบดูล่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องอันชาวบ้านไกลเรือนเคียงเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อันเนาะค่ะเนาะอาเฮากับมีอัน
นอกกันเนาะ
เนาะค่ะเนาะอันมื้อนี้กับงานกฐินใหญ่ค่ะเนาะเนาะเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะเนาะ รถแหกมีนะคะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มาคือกันค่ะเนาะอันพระเอกเฮากับมาฮอดแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ตอนนี้กำลังแต่งหน้าอยู่เนาะค่ะเนาะ อันกินข้าวอิ่มไปเนาะแม่แซ่บบ่ค่ะเนาะแซ่บบ่ค่ะ
ใส่ซองหน่อยได้ไหม
ใส่ซองอะไรเด้อค่ะเนาะ
อย่าลืมซองนะแม่
ถุงแม่ถุงถุงถุงอยู่นั่นเด้อถุงห่อ
อันบ่แม่นฉันเห็นแม่แย่นึงไปหรือว่า ฉันอันนี้มองในมุมบอกเนาะหรือว่าเราเพียมูลไหม เจ็ดถุง
โอ้โห
คนคนเดียวเหรอ ฉันมองในมุมบอกว่าเพิ่นไปเพียมู
เขาอาจจะมีของฝาก
แล้วก็แบกไปบ่ไหวเนาะฉันว่า
ซองฝากซองฝาก
ซ่องปากซ่องปาก
ฉันเลยว่า ไอ้ซอยบ่นอฉันว่า
กระตาขาดอยู่หนาบ้าน
ไม่หนึ่งหัวก็ตาขาด จนน้ำแดงน้ำส้มหนึ่งก็ต้มมัด
งานบุญนะ
บ้านฉันจะว่าบ้านฉันจะมีเนี่ย
บอก
จุลบานตู้เย็นหัก
เป็นอย่าง
ลายลายนะ ห่อลายลาย
อีหลีเนี่ย
อืมเป็นแม่ครัว
บ้านบ้านเธอกับบ้านยานบ้านเดียวกันปะ
เป็นแม่ครัวที่แห่งฮออันแห่งฮอตอนใหญ่เนาะเป็นแม่ครัวที่แห่งฮอแบบฮอเนี่ยเป็นตอนเป็นตอน แห่งฮอเป็นสิ้นอัน
เป็นแต่บ้านเธอดอกทางนี้บ่เป็น
จ้า วางรถพุ่มพวง
แล้วคุณบอก
คำคำเด้อพี่น้อง
บอกขนาดฉันย่างมาแค่แป๊บเดียวนี่กันย่างสวนซื้อๆนี่ส่วนจะไปยืนเบื้องนี่โอ้โห
ท่านเด็กสวยเนี่ย
จะได้สวยด้วย
เมนึงจะมาขาเก้าอี้หัก นั่งแล้วก็มัดเลยขาเก้าอี้อย่างคะ
เป่าครีมอยู่ใส่
อยู่ในห้องนี่
นี่
เอาคอนแทคมาให้แน่
อยู่ในอยู่ในกระต่ายอยู่ในกระเป๋า